สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ท่านคุกกี้รสคาเนเล่เรียกมาพบที่มหาวิหารในเวลาแบบนี้ มีเรื่องอะไรกันนะ
อ้าว ท่านกงสุลของพวกเรามาแล้วเหรอ เนี่ย ตั้งแต่นำแยมจิตวิญญาณกลับมาก็กลายเป็นคุกกี้ใหญ่โตไปซะแล้ว เจอตัวยากจริงๆ
สวัสดี
<laughs> อย่าทำตัวห่างเหินนักสิ ฉันก็เป็นแค่ผู้ทรงคุณวุฒิแก่ๆตัวเปล่าเท่านั้นเองนะ ตั้งแต่กลับมาที่สาธารณรัฐก็มีงานยุ่งเต็มไปหมดละสิ มีผู้ทรงคุณวุฒิตั้ง9ตัวแบบนี้ คงจะมานั่งดูแลได้ไม่ทั่วถึง ฉันก็เลยเป็นห่วงนะ แถมงานเล็กงานใหญ่อะไรก็ให้กงสุลรับผิดชอบไปซะหมด
ฉันแค่ทำตามหน้าที่นะ
ก็นั่นนะสิ ในฐานะกงสุลเธอก็คงทำงานอย่างสุดความสามารถ ฉันเองก็กำลังพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่องานด้านการคลังของประเทศเหมือนกันน่ะ แต่ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิที่รู้ถึงสถานการณ์ของสาธารณรัฐดี ก็คงจะดีใจมาก ถ้าช่วยอะไรเธอได้บ้าง เพราะงั้นฉันก็เลยมีบางอย่างจะบอกน่ะ เกี่ยวกับพวกคุกกี้หน้ากากขาว
ฮะ อย่าบอกนะว่าท่านรู้ว่าพวกนั้นเป็นใคร
คุกกี้พวกนั้นน่ะ โหดร้ายจะตายไป ฉันเองก็เคยโดนมากับตัวตั้งหลายครั้ง พวกนั้นเคยจะเอาเงินส่วนรวมที่ฉันดูแลอยู่ไปด้วยล่ะ
เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้ยังไง
แถมพวกนั้นน่ะ จู่ๆก็โผล่มาแล้วก็หายตัวไปทันที จะจับพวกมันน่ะไม่ง่ายเลยจริงๆ ขนาดตระกูลคาเนเล่ที่มากบารมีอย่างพวกเรายังโดนเลย คิดดูสิ พวกเราเองก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันแบบนี้ คงจะพอเข้าอกเข้าใจกันบ้างใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะบอกข้อมูลที่สำคัญให้ทั้งหมด เพราะงั้นก็มาจับมือกันไว้เป็นไง
ขอโทษที แต่คงต้องขอปฏิเสธ
ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมล่ะ
มีงานหลายอย่างที่ฉันต้องคิด และบางครั้งมันก็ดีกว่าที่จะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเพื่อหาข้อสรุปที่รวดเร็ว ถ้าหมดธุระแล้วขอตัวได้หรือเปล่า พอดีว่ามีงานอีกหลายอย่างต้องทำเน่ะ
ไม่เห็นหัวกันแบบนี้เลยเหรอ
ท่านกงสุลยุ่งหรือเปล่า
ใช่แล้ว ยุ่งเพราะเรื่องงานเกี่ยวกับแคนดี้ไข่มุกนี่แหละ บรรดาคุกกี้นักวิจัยประสบความสำเร็จในการสร้างแคนดี้ไข่มุกจำนวนมากภายในเวลาอันสั้นแล้วล่ะ และพวกทหารตระกูลหอยนางรมก็ตกลงยอมใช้แคนดี้ไข่มุกอย่างง่ายดาย บางทีพรุ่งนี้อาจจะสามารถก่อตั้งกองทัพได้
แบบนี้นี่เอง
ท่าทางเหมือนมีอะไรจะพูดนะ
ความจริงแล้วมีจดหมายส่งมาถึงท่านกงสุล เป็นจดหมายที่ท่านคุกกี้รสไลท์ครีมส่งมาค่ะ
อ๋อ งั้นก็เอาวางไว้ตรงนั้นได้เลย ไว้เดี๋ยวฉันดูเอง
ท่านกงสุล ถึงจะต่างจากปกติ แต่วันนี้ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม อย่าเป็นแบบนั้นนักเลยค่ะ อย่าได้เมินเฉยต่อหัวใจของคุกกี้ที่รักท่านด้วยใจจริงเช่นนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุกกี้ตัวนั้นที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นแบบนี้ อย่าลืมว่าครีมย่อมข้นกว่าน้ำนะคะ ฉันคงพูดอะไรที่ยืดยาวเกินไป ขอโทษด้วยค่ะ งั้นขอตัวก่อนดีกว่า
ครีมย่อมข้นกว่าน้ำงั้นเหรอ?